สปอยหนังเด็ด7สตูดิโอภาพยนตร์ต่อไปนี้ที่เราจะมาสปอยกันนะฮะ เป็นหนังอิโรติก อินดี้ติสแตก เรท 18+ ตลอดทั้งตัวเรื่องก็จะถูกเล่าขานในเรื่องของปรัชญาการเมืองสอดแทรกด้วยเซ็กส์เล็กๆไว้ตลอดทาง เรื่องราวของแมทธิวพระเอกหนุ่มชาวอเมริกาที่ย้ายมาเรียนที่ปารีส เขาเป็นพวกคอหนังจึงได้พบกับฝาแฝดชายหญิงอย่างอิซาเบลและธีโอในการชุมนุมประท้วง เมื่อผู้ก่อตั้งซีนีมาเธคของพวกเขากำลังจะถูกไล่ออก และหลังจากได้รู้จักกันแฝดสยามเนี่ยก็ได้ชวนแมทธิวไปนอนที่บ้านของตน และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ความสัมพันธ์อันประหลาดนี้ พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วก็ไปสปอยกันเลย แมทธิวหนุ่มหล่อชาวอเมริกันหรือพระเอกของเราเนี่ยเป็นคนที่ต่อต้านการใช้ความรุนแรง เขาเลือกจะไปเรียนภาษาฝรั่งเศสที่ปารีสแทนที่จะเข้าร่วมในสงครามเวียดนาม ที่ปารีสเนี่ยเขาไม่มีเพื่อนเลยแต่เขาตกหลุมรักภาพยนตร์ เขาก็เลยมักจะนั่งอยู่ในซีนีมาเธคมากกว่าที่จะนั่งอยู่ในชั้นเรียน ในโรงภาพยนตร์ที่ทั้งมืดและคับแคบ แต่ว่ามีเพียงแสงสว่างจากหน้าจอตรงหน้า และเขาก็มักจะเลี้ยวมองและก็ชื่นชมในการแต่งตัวไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆของคู่แฝดชายหญิงที่มีชื่อว่าอิซาเบลผู้พี่สาวและทีโอคู่น้องชาย และทำให้พระเอกเนี่ยเกิดความสนใจไม่ต่างจากการลุ่มหลงในภาพยนตร์เลย ซึ่งมันก็มีการสั่งปิดโรงภาพยนตร์เพราะรัฐบาลเนี่ยเข้ามาแทรกแซงเพราะว่าเห็นความไม่น่าไว้วางใจภายใต้การมีอยู่ของโรงหนังนี้ และ เฮนรี่แลนรอยผู้ก่อตั้งซีเนมาเทคได้ถูกปลดออก ซึ่งนั่นมันก็ทำให้คอหนังทุกคนเนี่ยเริ่มออกมาประท้วงกันด้วยความไม่พอใจ ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็เป็นครั้งแรกที่พระเอกได้คุยกับอิซาเบลหรือแฝดผู้พี่แม่สาวสวยแบบงงๆ ซึ่งเธอเองก็ดูจะหลงไหลในความไร้เดียงสาในตัวของพระเอกอยู่ไม่น้อย เธอได้หยอกล้อด้วยการหลอกว่าถูกโซ่มัดไว้กับกำแพง และก็ยังขอให้พระเอกเนี่ยช่วยหยิบบุหรี่ออกจากปากเธอให้อีกด้วย เมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาสลายการชุมนุม ทั้งสามจึงแยกตัวออกมาและเดินคุยกันไปตามทางเดิน คืนนั้นพระเอกรู้สึกดีกับเพื่อนทั้งสองคนนี้มาก และก็ไม่อยากให้จบคืนนี้เลย แฝดชายหญิงเดินตากฝนไปส่งพระเอกถึงที่พักของเขาและเช้าวันถัดมาแฝดน้องชายเนี่ยก็ได้โทรชวนพระเอกไปทานมื้อเย็นที่บ้าน ในห้องรับประทานอาหาร พ่อของพวกเขาได้เคยเป็นนักกวีชื่อดัง และระหว่างที่พ่อของฝาแฝดเนี่ยกำลังพูดพร่ำแบบสาธยายอะไรอยู่ พระเอกเนี่ยก็นั่งเล่นไฟแช็กด้วยความเบื่อหน่าย และพ่อของฝาแฝดพ่อของพวกเขาเนี่ยก็ถามขึ้นมาว่าทำไมเธอเนี่ยถึงได้สนใจไฟแช็กขนาดนั้น นี่ได้ฟังสิ่งที่ฉันกำลังพูดอยู่ไหมเนี่ย พระเอกก็เลยสารภาพตามตรงว่า ผมขอโทษแต่ผมแค่รู้สึกเบื่อ แล้วก็พบว่าไฟแช็กเนี่ยมันพอดีกับลายตารางบนผ้าปูโต๊ะนี่คุณลองดูสิไม่ว่ามันจะวางไว้ในทิศทางไหนเนี่ย มันก็ทำให้ผมนี่คิดถึงความสอดประสานในจักรวาล ทุกอย่างเนี่ยมันดูจะสอดคล้องกันไปหมดเลย เขาดูตื่นเต้นกับการค้นพบบนโต๊ะอาหาร และทุกอย่างเนี่ยก็ดูเป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็น่าเหลือเชื่อ เหตุการณ์ที่เกิดกับพระเอกและคำอธิบายของเขาเนี่ยมันดูช่างปราดเปรื่อง มันทำให้พ่อของฝาแฝดเนี่ยประทับใจ และก็ยังทำให้คนดูได้รับรู้ถึงความขัดแย้งระหว่างพ่อและแฝดชายอีกด้วย เพราะว่าการประท้วงเนี่ยพ่อเขาไม่เห็นด้วยนั่นเอง ก่อนจะจบงานเลี้ยงบนโต๊ะอาหาร พ่อแม่ของฝาแฝดได้บอกว่าต้องออกเดินทางกันในเช้าวันรุ่งขึ้น แล้วก็อยากให้พระเอกเนี่ยอยู่ค้างคืน ทำไมลูกทั้งสองไม่ชวนล่ะ และทั้งสองฝาแฝดก็ได้บอกให้พระเอกเนี่ยค้างคืนที่นี่สักคืน แฝดพี่สาวจูบน้องชายก่อนจะบอกลาไปนอน นั่นมาทำให้พระเอกเป็นงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างน้อ ตกดึกพระเอกออกไปเข้าห้องน้ำขณะปัสสาวะดันทำแปรงสีฟันตกไปด้วย ไม่น่าเลยกู สามหาว ระหว่างเดินกลับห้องเขาแอบเห็นแฝดชายหญิงคู่นี้เนี่ยกำลังนอนเปลือยเปล่าอยู่บนเตียงเดียวกัน โอ้แม่เจ้า รุ่งเช้าแฝดผู้พี่สาวได้เข้ามาปลุกพระเอกด้วยลักษณะที่พระเอกเนี่ยก็คงจะขนลุกแล้วก็งงอยู่ไม่น้อย มึงทำอะไรเนี่ย นี่ฉันเพิ่งรู้จักเธอไม่กี่วันเองนะ เธอได้ทำท่าทางและคำพูดคล้ายกับหนังเรื่องหนึ่ง ซึ่งพระเอกก็ทายถูกซะด้วยว่ามันคือหนังเรื่องอะไร แฝดสาวก็ได้ชวนให้พระเอกไปล้างหน้าแปรงฟัน เมื่อไปถึงห้องน้ำก็งงว่าทำไมสองพี่น้องคู่นี้อีกแล้วเหรอวะ อีกแล้วเหรอ เปลือยกายต่อหน้ากันได้อย่างเป็นปกติเช่นนี้ ในขณะที่ตัวพระเอกเองแทบจะใส่ชุดไปเดินราตรี อากาศดูจะหนาวแต่ก็ไม่ เพราะว่านางมีอยู่ชุดเดียว แฝดนรก เอ้ย แฝดชายหญิงเนี่ยชวนให้พระเอกย้ายมาอยู่ด้วยกัน เพราะพ่อแม่ของพวกเขาจะไม่ได้อยู่บ้านเป็นเวลานาน ในอพาร์ตเมนต์ของพวกเขานี่ไม่ต่างจากอยู่ในโลกแห่งความฝันเลย โดยฝาแฝดน้องชายได้เป็นคนพาพระเอกไปเอาข้าวของจากที่อยู่เก่า แล้วก็พระเอกก็ได้มาร่วมทำกิจกรรมที่ทั้ง3คนทำร่วมกัน มันมีตั้งแต่การถกเถียงเกี่ยวกับหนัง อย่างในฉากที่พระเอกและแฝดชายพูดถึงว่าระหว่างบัสเตอร์ แล้วก็ชาลีแชปปินเนี่ยใครเก่งกว่ากัน หรือจะแม้กระทั่งการออกไปวิ่งที่พิพิธภัณฑ์หนึ่งเพื่อต้องการเอาชนะสถิติในหนังเรื่องหนึ่ง ซึ่งพวกเขาก็ทำได้ซะด้วย แฝดทั้งสองได้ตะโกนว่าเรายอมรับเขาเป็นพวกเรา ซึ่งประโยคนั้นมันก็มาจากพล็อตหนังเรื่องหนึ่งอีกนั่นแหละ ในขณะที่ฝนตกแล้วพวกเขาตัวเปียกกลับมา แฝดน้องชายเลยได้ชวนพระเอกให้เข้ามาเปลี่ยนเสื้อและอยู่ในห้องของเขา เพราะว่ามันอุ่นกว่านะจ๊ะ แฝดหญิงผู้เป็นพี่ได้เดินเข้ามาและชวนเล่นเกมทายชื่อหนัง โดยที่เธอก็ได้แต่งตัวและแสดงเป็นตัวละครในภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง แต่แฝดน้องชายของเธอเนี่ยไม่สามารถตอบได้ว่ามันคือเรื่องอะไร และแฝดผู้พี่สาวจะได้สั่งให้น้องชายตัวเองเนี่ยสำเร็จความใคร่ต่อหน้าเธอ และพระเอกเพื่อเป็นการลงโทษ โอ้โห ต่อมาแฝดชายเอาคืนบ้าง แต่ทั้งพระเอกและแฝดหญิงเนี่ยก็ไม่สามารถตอบได้ เพราะว่าข้อจำกัดทางเวลาที่แฝดผู้น้องชายเนี่ยให้ไว้มันน้อยเหมือนจะแกล้งกันอย่างนั้น แฝดชายจึงได้โอกาส เขาสั่งให้พระเอกและแฝดหญิงของเธอ หรือพี่ของเธอเนี่ยร่วมรักกันต่อหน้า ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของพี่เธอด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ย พระเอกไม่พอใจแล้วก็งง เมื่อทั้งแฝดคู่พี่น้องเนี่ยพยายามจะบังคับให้เขาทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็รู้สึกเขินอายด้วยจึงได้วิ่งออกไป แต่แฝดผู้น้องก็ไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นแหละ ได้วิ่งตามออกไปแล้วจับตัวพระเอกมา พระเอกบอกว่าฉันยอมแล้ว ฉันไม่ได้ชอบความรุนแรงเลย แล้วก็อย่าทำอะไรฉัน แล้วก็ได้บอกอีกด้วยว่า ฉันเห็นพวกเธอทั้งคู่นอนเปลือยกายอยู่ด้วยกัน ซึ่งนั่นก็คือเขาบอกไปในๆว่า กูงงนะ นี่มันอะไรกันจ๊ะ แล้วพระเอกก็ได้สลบไป เมื่อฟื้นขึ้นมาก็พบว่าแฝดพี่สาวได้ลงไปนอนกับพื้นรอเรียบร้อยแล้ว พร้อมอะไรขนาดนั้นล่ะ พระเอกหนุ่มเลยได้ลงมือปฏิบัติภารกิจบุกกระซวกปากอ่าวซะ ฝั่งแฝดผู้น้องชายก็ได้เดินไปตอกไข่ทอดไข่เจียวกินพร้อมกับหันไปดูเป็นครั้งคราวชิลซะเหลือเกินนะและเหตุการณ์นี้ก็ทำให้พระเอกได้รู้ว่าเขาคือชายคนแรกของแฝดผู้พี่ โอ้ my god พวกเขาได้มีอะไรกันหลายต่อหลายครั้งจนนั้นอาจทำให้แฝดผู้น้องชายอาจแอบรู้สึกเหมือนว่าเป็นส่วนเกินอยู่หรือเปล่าแทนที่จะเป็นพระเอก ถึงแม้ตัวหนังจะไม่ได้กล่าวแต่สถานการณ์และทุกอย่างมันก็ทำให้เราคิดและสรุปตีความได้แบบนั้นวันต่อมาอาหารหมดแฝดพี่สาวเลยโทรไปบอกพ่อกับแม่แล้วพวกเขาก็อาบน้ำด้วยกันระหว่างนั้นชายทั้งสองก็ได้ถกเถียงกันเรื่องสงครามเวียดนามซึ่งเราก็รู้ได้เลยว่าอุดมการณ์ของพระเอกและก็แฝดผู้น้องชายเนี่ยมันต่างกันมาก แฝดสองพี่น้องก็ได้พยายามจะทำสิ่งที่พระเอกไม่ชอบเอาซะเลยอยู่ดีๆก็จะมาโกนฉันได้ยังไง เขาเริ่มไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วก็ได้ขอยกเลิกแล้วก็ได้ขอแฝดผู้พี่สาวเนี่ยเดทแบบที่คนปกติทั่วไปเขาทำกันสักทีแล้วพระเอกก็ต้องการให้สองพี่น้องแฝดสยามเนี่ยเป็นอิสระต่อกันทั้งทางอารมณ์ความคิดและจิตวิญญาณทั้งคู่ก็ได้ออกไปเดทกัน2 ต่อ 2โดยที่ไม่มีแฝดผู้น้องหรือทีโอตามไปด้วยเลยทั้งชีวิตนี่คงเป็นครั้งแรกของเธอหลังกลับจากเดทพระเอกอ่อนวอนขอเข้าไปในห้องของอิซาเบลหรือนางเอก หรือแฝดพี่สาวใช้เวลาอยู่นานจนกว่าเธอจะยอมให้เข้าไปในโลกใบน้อยๆที่เธอก็ไม่ยอมให้ใครเข้าไปแต่พระเอกก็ได้เข้าไปแล้วก็ได้สำรวจลงห้องของนางเอกอย่างพิจารณาแต่ทีโอแฝดน้องชายได้พาผู้หญิงอื่นมาที่ห้องและกำลังมีอะไรกัน ทำให้แฝดพี่สาวเนี่ยเสียใจแล้วก็เริ่มอาละวาดเธอไล่พระเอกออกจากห้องไป และพระเอกก็เลยรู้ว่าอิซาเบลหรือแฝดผู้พี่เนี่ยไม่สามารถทิ้งความสัมพันธ์ในวัยเด็กที่มีร่วมกับทีโอได้ วันต่อมาแฝดพี่สาวได้ทำกระโจมไว้กลางห้องรับแขกเธอชวนทั้งสองหนุ่มเข้าไปคลุกอยู่ในนั้น และเมื่อรุ่งเช้ามาถึงพ่อกับแม่ก็เข้ามานะจ๊ะเห็นทั้งสามคนนอนเปลือยเปล่าด้วยกันแต่ก็ไม่ได้ช็อกอะไรแรงรุนแรงช็อกแค่เบาๆก็พอตามสไตล์คนชิลๆพอได้เขียนเช็คทิ้งไว้ก่อนจะออกจากบ้านไปเงียบๆกับแม่แต่พี่สาวตื่นขึ้นมาพบเช็ควางไว้ก็รู้เลยว่าพ่อแม่มาเห็นพวกกูแน่ๆเลยตกใจสับสนซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปพระเอกเคยถามเธอว่าหากพ่อแม่รู้เรื่องทั้งหมดเนี่ยเธอจะทำยังไงแต่พี่สาวก็บอกว่าเธอจะฆ่าตัวตายซึ่งในตอนเนี้ยมันเป็นอย่างนั้นเธอได้เดินไปในครัวต่อสายยางเข้ากับแก๊สโยงเข้าไปในกระโจมขณะที่เธอกำลังจะลมควันตัวเองหวังฆ่าตัวตายแบบกูจะตายดีไหมวะกระจกในห้องรับแขกเนี่ยก็ถูกกระแทกจากที่ผู้ชุมนุมภายนอกปาเข้ามาเริ่มรุนแรงขึ้นแหละแล้วมันก็เหมือนเป็นนาฬิกาที่ปลุกให้พวกเขาได้ตื่นมาซะเจอโลกความเป็นจริงทั้งสามก็เลยเดินเปิดประตูไปปึ้งแล้วก็เดินออกไปพร้อมกับผู้ประท้วงรวมถึงพระเอกด้วยพระเอกก็ไปแบบงงๆทีโอแฝดผู้น้องชายคว้าระเบิดขวดปาเข้าไปในกลุ่มเจ้าหน้าที่แต่พระเอกเนี่ยเข้าไปห้ามบอกว่าเนี่ยนี่มันอะไรกันนี่มันเป็นสิ่งที่พวกเขาทำกับเราทำไมเราถึงทำแบบนี้เราไม่ใช้สมองล่ะนี่ทีโอหรือแฝดผู้น้องก็ไม่ได้ฟังเพราะว่าถูกความเกลียดชังเข้าครอบงำแล้วก็ยังพาอิซาเบลหรือพี่สาวของเธอเนี่ยวิ่งฝ่าเข้าไปกลุ่มฝูงชนซึ่งพี่เนี่ยก็เลือกที่จะไปกับน้องของตัวเองทิ้งให้พระเอกยืนงงอยู่กึ่งกลางระหว่างผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่ พระเอกตัดสินใจหันหลังกลับเพราะแม้เขาจะชื่นชมในตัวของฝาแฝดแต่อุดมการณ์ที่มันต่างกันถึงแม้จะสนิทสนมเพียงใดเนี่ยทำให้เขาเลือกที่จะเดินไปอีกเส้นทางหนึ่งฉากจบทำให้เราเห็นจุดยืนของตัวละครที่ต่างกันหลังจากได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาช่วงหนึ่งเนี่ยผู้กำกับก็เลือกให้พวกเขาเดินมาทิศทางที่ตรงกันข้ามและมันอาจจะกลายเป็นการจากลาเจ็บปวดที่ไร้ซึ่งการบอกกล่าวส่วนตัวหนังสะท้อนให้เห็นการพยายามจะใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีและการแสดงออกอย่างเสรีนิยมของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งทั้งเรื่องเพศการเมืองและการใช้ชีวิตการแสดงตัวตนของพวกเขาถึงแม้พวกเขาจะสนิทสนมรักใคร่และรู้ใจกันเพียงใดแต่หากมีอุดมการณ์ที่ต่างกันก็อาจจะทำให้ยากในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ความจริงคือหนังเล่าเรื่องหลายอย่างมากไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องเซ็กแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวไปด้วยอุดมการณ์ความคิดความรุนแรงสงครามการประท้วงการเมืองคือคำพูดของการกระทำของตัวละครทุกตัวเนี่ยอัดแน่นไปด้วยปรัชญาสาระมันเอาไว้อย่างล้นเหลือเลยโดยเฉพาะตัวละครหลักทั้ง3หนังไม่ได้เล่าแค่เรื่องผิวเผินแต่หนังเนี่ยเจาะลึกเข้าไปว่าทำไมคนทั้ง3ถึงเลือกทำแบบนี้ความคิดและจุดยืนของแต่ละคนเป็นยังไงนั่นเองซึ่งส่วนตัวแอดคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งเลยเป็นอีโรติกที่มีความคิดเป็นหนังอีโรติกที่ดูแพงเอามากๆถึงแม้จะเห็นทุกเรือนร่างในร่างกายแต่ก็คิดว่าเป็นศิลปะในการถ่ายทอดผลงานออกมาได้ดีทีเดียวซึ่งถ้าใครชอบหนังแนวนี้หรืออยากให้รีวิวหนังแนวไหนก็สามารถกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยเรารีวิวได้ครบทุกแนวแน่นอนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Facebook Page และช่อง YouTube สปอยหนังเด็ด7 สตูดิโออีกด้วยสำหรับวันนี้น้องต้องลาไปก่อนอีกแล้วจ้ะขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า